ที่สามดิฉัน เกิดมีอาการท้องอืดแน่นท้องปวดท้องอย่างรุนแรง ปวดท้องอย่างรุนแรงดิฉันก็ไม่รู้ว่าคิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะตัวเองเป็นอะไรคือดิฉันจะมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงก็เหมือนกับมีคนเอาเข็มมาทิ่มในลำไส้ดิฉันค่ะพอดิฉันเข้าไปในห้องน้ำ ก็เกิดอาการถ่ายแล้วก็ออกเป็นเป็นเลือดแดงแบบสดสดค่ะพอไปถึงคุณหมอคุณหมอตรวจ ทำได้ทำการตรวจวินิจฉัยดิฉันแล้วบอกดิฉันว่า ดิฉันเป็นมะเร็งลำไส้ ระยะที่สามคุณหมอบอกว่า ตอนนี้ลำไส้ดิฉันไม่ไม่ดีแล้วนะ คือจะต้องตัดลำไส้ดิฉันแล้ววันนั้นก็มีคนแนะนำเซอร์นิตินให้ดิฉันทานดิฉันก็ได้ซื้อเซอร์นิตินกลับไปอ่าไปไปทาน วันแรกที่ดิฉันได้ทานเซอร์นิตินไปนะคะ มีสีม่วง สี ฟ้าสีเขียวสีน้ำตาลวิดวิดการ์ดห้าห้าสีค่ะ ดิฉันได้ไปทานอาการที่ว่าปวดท้องอะไรดิฉันก็เบาลงจนครบยี่สิบวันที่คุณหมอบอกว่าจะทำได้ทำการตัดลำไส้ดิฉันดิฉันกลับกลับไปตรวจใหม่ คุณหมอท่านก็ แปลกใจตกใจค่ะถามดิฉันว่าเธอเธอไปทำอะไรมา ทำไมอาการเธอถึงเป็นแบบนี้ ครั้งแรกดิฉันยังตกใจว่าเอ๊ะหรือเราไปกินเซอร์นิติน หรือเรากินเซอร์นิตินผิดคุณหมอท่านถึงถึงตกใจก็เลยย้อนถามคุณหมอว่าคุณหมอคะถ้าดิฉันจะตอบคุณหมอตามตรง คุณหมอจะโกรธดิฉันไหมคะคุณหมอเขาบอกว่าเออเออบอกมาเถอะเพราะว่าคุณหมอก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าดิฉันน่ะไปทำอะไรมาดิฉันก็เลยได้บอกคุณหมอตามตรงว่าดิฉันไปกินเซอร์นิตินมาคุณหมอบอกเออนี่แหละที่คุณหมออยากจะรู้ ตอนนี้ลำไส้ของเธอที่คุณหมอบอกว่าจะตัดคือตอนนี้คือเธอไม่ต้องตัดลำไส้และลำไส้ดิฉันที่มันเป็นอยู่คือว่าเหลือนิดเดียวแล้วค่ะ
รัติมาโสมินทุค่ะ ปัจจุบันเป็นผู้ป่วยระยะไตระยะสุดท้ายต้องฟอกไตอยู่ ก่อนฟอกไตนี่คือทานยามาเยอะตั้งแต่อายุ สิบสาม เป็นโรคหืดหอบเนี่ยค่ะ แล้วก็มาความดันอีก ดันจนเส้นเลือดสมองแตกผ่าตัดสมองมาแล้ว มารู้ตัวว่าเป็นไตเสื่อมเนี่ย อยู่ๆก็ค่าไตสูงขึ้นมาเลย หมอให้ระวังแล้วก็ระวังแล้วนะคะ พยายามไม่อยากจะฟอกไตให้คุมอาหารคุมอะไร ดูแลอยู่สามปีแต่เรา น่าจะไม่เคร่งครัดเท่าไหร่ พยายามหนีนะไม่ฟอกไตหมอบอกให้เตรียมเส้นฟอกไต เราก็หนีไปทาน สมุนไพรยาจีนบ้างอะไรบ้างเนี่ยค่ะ ก็เอาไม่อยู่ตอนนั้นนะคะ จนเรามีอาการ ไม่ไหวละทรมานรู้สึกอึดอัดในท้องแล้วก็คลื่นไส้อาเจียนด้วย คุณหมอบอกถ้าหากว่ามีคลื่นไส้อาเจียนนี่ไม่ไหวแล้วนะต้องฟอก เราก็เลยต้องยอมไปฟอกค่ะ ฟอกทีแรกก็สอง สองครั้งอาทิตย์ละสองครั้ง แต่คุณหมอบอกว่าไม่พอก็เพิ่มเป็นอาทิตย์ละสามครั้ง ช่วงฟอกไตแรกๆเนี่ยจะ ทรมานค่อนข้างทรมานนะคะ ฟอกฟอกไปก็ความดันตก ความดันตกระหว่างฟอกก็มีการอาเจียน ฟอกเสร็จกลับไปบ้านก็จะเพลียนอนไม่หลับ เรียกว่ากระสับกระส่ายทั้งคืนนะคะ กว่าจะเข้าที่อ่ะพอเริ่มเริ่มรู้สึกค่อยๆดีขึ้นละอ่ะต้องไปฟอกครั้งต่อไปอีกละ อาทิตย์หนึ่งก็จันทร์พุธศุกร์ต้องไปฟอกไต ฟอกไตเสร็จกลับออกมายังไม่ทันกลับถึงบ้านเลยค่ะอยู่โรงพยาบาลนั่งรอให้แฟนมารับ น็อก สลบไปเลยไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลยค่ะตื่นมาอีกทีอ้าวอยู่ห้องฉุกเฉิน คือไปไหนมาไหนเนี่ยไปคนเดียวไม่ได้จะต้องแฟนจะต้องไปประกบตลอด เพื่อนที่รู้จักนะฮะก็ได้แนะนำให้เจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งบอกว่าเป็นสารอาหารบำบัดเซนนะเป็นโภชนเภสัช ลองทานดูเราก็ ไม่มีอะไรจะเสียละ ก็ลองทานตามที่เขาบอกนะคะ ก็ทานพอเริ่มทานนะสิ่งที่เราได้ขึ้นมาเนี่ยช่วงที่ฟอกไตความดันไม่ตก แล้วก็พอฟอกไตเสร็จก็รู้สึกเหมือนเป็นปกติ ไม่มีอาการอะไรที่ว่าจะอ่อนเพลียเวียนหัวคลื่นไส้ไม่มี ก่อนหน้าเนี่ยเราฟอกไตแล้วเนี่ยต้องข้ามถนนนะคะ มีสะพานลอยเนี่ยจำเป็นต้องข้ามเนี่ยเราก็ข้ามถึงจะข้ามแต่กว่าจะข้ามได้เหนื่อยมากเลยค่ะเหมือนจะขาดใจ แต่หลังที่เราจะมาเจออาหารเสริมตัวนี้นะคะข้ามสะพานลอยเนี่ยเดินขึ้นสบายมาก แล้วเวลาไปฟอกไตกลับเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย ขับรถไปเองค่ะทั้งไปและกลับ แล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อยกับพอฟอกไตเสร็จกลับมาก็เหมือนปกติเลย ไม่มีอาการเดินทางไปไหนต่างจังหวัดขึ้นรถลงเรือก็มีอาการเวียนหัวคลื่นไส้ รู้สึกชีวิตดีมากเป็นปกติรู้สึก ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากเลยค่ะที่ทำให้เรามีชีวิตดีขึ้น ปัจจุบันนี้จากฟอกสามครั้งนะคะ ลดลงมาเหลือสองครั้งคุณหมอมาดูบอกว่าเออโอเคทุกอย่างดีใช้ได้ฟอกสองครั้งก็โอเคละคิดว่าอีกหน่อยก็จะลดการฟอกไตลงไปได้เรื่อยๆค่ะ